ปะค่ะเฮาย่างต่อไปเบิ่งพุ่นนะคะร้านเขาทันได้เปิด <laughs> มาแต่เช้าหลาย เพราะ ว่า
Det där borta är jättemycket folk.
ส่วนมากคนน่ะจะมาจิบกาแฟตอนเที่ยงนะคะ
Ja. Vi går på fel sida.
Yeah, okay, we can go there. ปะค่ะทุกคนเราไปเบิ่งผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรว่ามีหยังแหน่ ทุกคนนี่ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะ มันฝรั่งนะคะอันนี้เป็นถุงเป็นถุงที่เขาให้ไว้ถุงละห้าโลห้าโลถุงละสิบโลถุงละยี่สิบโลมีเบิดนะคะ แล้วก็หอมแดง หอมแดง หอมหัวใหญ่น้ำนะคะคนนะคะตัวที่เขาเอามาตั้งไว้นี่ก็คือเขาก็จะขายไส้กรอกก็จะมี อ่าแฮมเบอร์เกอร์มีไส้กรอกมีมีหยังขายนะคะ ทุกคนเบิ่งเบิ่งเพิ่นเพิ่นมาซื้อแล้วเพิ่นก็ขนเมือบ้านนะคะนี่แหละผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อืมนี่แหละค่ะเพิ่นนะคะโดนัทก็มีนะคะแฮมเบอร์เกอร์ก็มีมีทุกอย่างนะคะทุกคนที่เขามาขายบางแหล่งก็คงจะเป็นหม้องอิหยังขายหยังนะอ่าเพิ่นนะคะคน <laughs> เพิ่นโลดเพิ่นโลดนะคะคนกำลังหลั่งมานะคะทางนี้อ่าอันนี้ you remember we buy another shop then ah
Ja, jag know we do.
yeah
De är jättestora.
yeah okay get the bill.
Ja, jag vet inte vad de kostar böter.
อ่า อืมเบิ่งค่ะทุกคนเขามาซื้อซื้อเขามาขนไป
Där står
อืมอืม
tio kilo, han får hundra.
วันนี้มองกันต้มไข่ไส้กรอกนะคะเฮ้ๆตาลัก
Parkera här förut.
โอเค Ja precis อ่าค่ะแฮมเบอร์เกอร์ไส้กรอก น้ำปั่นนะคะ เย็นๆนั่นค่ะคันมาแต่เช้าก็ได้เปรียบได้มาย่างเลาะเบิ่งนะ คะ
Okej, vi vänder.
อ่าคุณน่ะ ทุกคนทางนี้นะหม้องจอดรถเลินบักใหญ่เลยนะคะทุกคน
Det är bara traktor.
<laughs> อันนี้มันขายโดนัทนะคะ เขาก็จะเฮ็ดสดๆเลยนะคะ
Donuts,
อ๋อ
Okej, jag går.
อ๋อ ทุกคนนะเบิ่งเตาอันนี้นะเขาสุมไฟเขาขายเตาติฮะนี่โอ้เขาเตาพิซซ่า อันนี้เป็นเตาพิซซ่านะคะเนี่ยเพิ่งดูข่อยก็ได้ อืมอันนี้เขาก็จะขายไอ้ยังเนี่ย อีหยังค่ะเนี่ยทุกคน กูดีสที่เป็นแท่งยาวๆ <laughs> พ่อใหญ่สือว่า ตอนนี้อันสิบโมงเช้าแล้วพาเฮากลับคืนไปว่าซั่นค่ะ
Eller? Ja,
<laughs>
ja,
Very cold <laughs> ทุกคน เอ่อ ตอนแรกก็ว่าจะบ่เอาเสื้อกันหนาวมาเด้อค่ะพ่อใหญ่คุ้มข่อยอย่าเป็นบ่เอามาหนาวหนาว
Kaffe, våffla. See by the must riding här.
อ่าทุกคนคนหลายล่ะ เบิ่งค่ะ <laughs> กลับขึ้นมาจิบกาแฟค่ะทุกคน เพราะว่าเขาเปิดสิบโมงเช้านะคะ ตอนนี้ก็สิบโมงแล้ว <laughs> ตอนแรกนะ ยังบ่ถึงเวลาเขาก็บ่เปิดนะคะ ทุกคนประเทศนี้เขานะตรงเวลาคักแน่ ค่ะค่ะบัดนี้ได้เวลาขึ้นมาจิบกาแฟแล้วนะคะ
Kan inte gå här tre gånger.
บรรยากาศก็จะคลาสสิก มี music อ่อนๆนะคะ ทุกคนคงจะจำได้นะคะ เฮ้เฮ้ <laughs> อันนี้ I sitter här
Kaffe måste vara.
I sitter här
Ja, det kan jag ställa.
บรรยากาศเป็นยังไงคะ
Nej, snart snor jag växeln. Nej, men jag får väl försöka köra med. Mysigt ställe. Jättemysigt.
เอ
Eh,
ทัก
Oh, see. I don't
You wanna have this?
have this here.
อันนี้ you can have this. Yeah.
Ja, kanske. Vad är this? I don't know what it is. Äppel.
Kaka.
Äppel. Äppelkaka.
คนเริ่มมาหลายแล้วนะคะ
Not eat.
ปากกาบาทในเฮาจิบกาแฟแล้วก็ไปเดินต่อ
Ja.
ภาพศิลปะค่ะทุกคน
Det verkar god.
ทุกคนตอนนี้เขาเปิดอ่าร้านข้างในแล้วนะคะ
Kantor.
Potatis.
Jaha, nej, inte här. Hade de?
Ja, allting.
Åh, inga hundar alltså. Det är lite. Nej, inget
อ่าฮะทุกคนหม้องนี้ก็จะเป็นหม้องขายของที่ในครัวผ้า
Handduk.
เช็ดมือเป็นอ่าแยมเป็นอิหยังที่เฮ็ดจากอ่ะผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ของภายในบ้านนะคะทุกคน อืม
De har inga bildelar här.
Hand handmade นะคะหม้องนี้เขาก็จะขายของ handmade ค่ะทุกคนของเก่า คนเบิ่งรถเก่ารถหยัง ค่ะเบิ่ง เบิ่งเด้อค่ะ ของประดับบ้านนะคะ แก้ว แต่ว่าแพงแพงเด้อค่ะทุกคน เบิ่งเด้อค่ะ อืม งามงามบ่แม่นถูกๆเด้อค่ะนะ คนก็มาเบิ่ง เด้อค่ะทุกคน เลิศ
Ja. Inte har de gjort allt det här på öarna.
เด้อค่ะ
Ja.
อันนี้ Vad är det ทุกคนเขาเฮ็ดจากอิหยังนี่
Blommor.
อ้าวคือน่ารักแท้ ค่ะค่ะออกไปบาดนี้บ่ซื้อหยังเลย <laughs> ในนี่เพราะว่ามีแต่แนวแพงๆ อืม หม้องนี้ก็จะขาย grönsaker ก็คือ ผักนั่นแหละค่ะทุกคน เออ เออ เอ้ย Vad är det?
Senap.
Senap. อ๋อ Tack så mycket.
Ost, ja.
Smaka.
Jag ser, så jag får bara prova att ta en.
Ost. อืม <laughs>
Vad är det? Ost eller?
แล้วก็
Senap.
อืม
Jaha.
อืม อื ม
Det var god.
อืม
Den var jättegod.
เหรออืม
Mm.
ทุกคน
Fem, fem kilo är sjuttio kronor.
โอเค
Det är sju kronor styck.
อืม
Ja, det är.
โอเค
Det han tog ju. Han tog ju.
ตอนนี้เช้าอยู่นะคะ คนก็ยังบ่ทันได้เยอะใน นี่นะคะทุกคน อันนี้นะมันฝรั่งมีทุก มีทุกอันนั่นเลยค่ะ
Rödbeta.
แฮ่เลือดเบียดแต่อะไรล่ะ
Mm. nitton kronor kilo.
อย่า
Det var
อืม
Våra morötter är finare.
อ่าเฮ้
Här.
อ๋ออืมนะคะทุกคน
Burkar.
อืม
Mm. Det är sextio, det är hundrasextio för pengar.
อืม อืมแฮ่แฮ่เออนะ
Lite
อ๋ออืม
Mm.
อืม
Är det kött?
เออหม้องนี้เขาบอกกะเออสดๆเลยค่ะทุกคนน่ะสดๆเลยใหม่ๆเลย
Det är bröd.
เหรอจ้ะอืม
Mm.
เบิ่งค่ะอันนี้ก็จะเป็นถั่วดินนะคะทุกคนถั่วช็อกโกแลตนะคะช็อกโกแลตนะคะเห็นไหมคะน่าทานไหมคะทุกคนอืม
Ja. Men vi, vi,
อืมอันนี้ก็คือเทียน นะคะ
vi kan, vi kan köpa senare.
เขาเฮ็ด เอง
We don't have to buy now.
นายพ่อใหญ่ว่ามื้อนี้จะฟ้าวซื้อว่าซั่นไปเบิ่งอีกก่อนว่าซั่นค่ะไปพ่อใหญ่เบิ่งเด้อค่ะทุกคนใกล้จะถึงวันฮาโลวีนเขาก็จะเฮ็ดอ่าการ์ตูนออกมานะคะใกล้จะฮอดอ่าฮาโลวีนคริสต์มาสเขาก็จะมาขายอันนี้นะคะทุกคนเบิ่งค่ะอืมค่ะทุกคน
It's food.
นาย not here
Not, not cheap.
there <laughs> ทุกคนหม้องนี้หม้องขายดอกไม้นะคะเพิ่นน่ะบ่แม่นถูกๆแพงอยู่เดะนี่อืม ปีกายข่อยมาซื้ออัน อ่าลาเวนเดอร์นี่แหละค่ะทุกคนแต่ว่าบ่แม่นลาเวนเดอร์แท้ พ่อใหญ่ว่าข่อยซื้อผิดลาเวนเดอร์ข่อยเข้าใจผิดนะคะ ปีนี้บ่มีเลย ปีนี้นั่นนะคะ อันนี้ this year I don't buy เอ่อบุ่มอ่ะ
Nej, <laughs> nej.
อ่า
Nej, we don't need.
ปีนี้บ่ buy ดอกบ่ซื้อดอกค่ะทุกคน
Have some aloe vera.
Aloe vera ja.
But I don't see the other.
Nej, ingen lavendel.
Nej.
บ่มีลาเวนเดอร์บ่ซื้อ ทุกคนนี่เบิ่งห้องน้ำนะคะห้องน้ำเคลื่อนที่ข่อยบ่เข้าดอกข่อย อ่าสิฮาก <laughs> เอาละค่ะข่อยไปเข้าป่าดีกว่า อันนี้ อาก
Det är mycket konst, konst, konst.
อ๋อ คนเริ่มมาหลายแล้วนะคะ
Ja.
Röda stugan.
Ja, ja, det är det. Stor.
Röda stugan.
Jag tror det. Burgare, burgare, burgare.
อืม อืม
What?
อืม <laughs> ใช่ค่ะแล้วก็ มื้อนี้คนยังบ่เข้ามาคนยังบ่หลาย
Mm.
อ๋อ วันนี้เพิ่นก็ขายแฮมเบอร์เกอร์นะคะทุกคน
Konst, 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 konst.
อืม นะคะทุกคนคนกำลังหลาย
Mm.
คนกำลังมาหลาย
Men det är fint i solen är fint. Ja. Här you can buy från vildsvin, kebab.
อ๋อนี่คาบับนะคะ
<clears throat>
ทุกคนคนเริ่มมาเต็มแล้วค่ะ
Måste vi köra denna vägen hit?
นะ vilken väg ปาดรถเข้ามาหลายเข้ามาฮอดข้างใน
Jo. Should we not go this way back?
Yeah, this way.
Ja.
ทุกคนข้อยเห็นสาวไทยนี่ ในรถคันนี้แหละ เบิ่งคักๆแต่ว่าเขาทำท่าบ่เห็นข้อย <laughs>
Kommer inte ut annars.
คนไทยนำกันก็จะเป็นเช่นนี้แหละค่ะ <laughs> ทุกคนตอนนี้นะคนหลายหลายค่ะ
Den är så liten.
<laughs> โชคดีที่ข่อยกับพ่อใหญ่พากันมาแต่เช้า ช่วงมาน่ะคนบ่หลายรถบ่เยอะวันนี้นะโอ้ย เยอะค่ะ ตอนนี้ก็สิบโมงสามสิบนาทีขนาดสิบโมงครึ่งเองนะคะ
Det make vi det stryk igen.
โอเค we go looking.
Vill du kolla? How we do? See?
นาย we don't do.
You don't want to see?
อ่าทุกคน รถหมองนี่มันเต็มบ่มีหมองจอดเขาเข้าไปข้างในไปหาหมองจอด ข้างใน
Ja, det går till, det, till stora parkeringen.
โอเค
Du menar att man kör ut den vägen då?
Ja, jag vet inte om det går, nej, det går inte att köra ut där.
Där. Jag kör ut på.
Men det, det, är väl, det är väl en genomfart åt det hållet.
Ja, just det.
Ja.
Ja,
Så du kommer ut på gamla järnvägen där.
hoppas det. Hoppas det. Fan.
Ja, jag för mig det.
Men det här måste bli något bra.
เบิ่งดูค่ะ <laughs> รถ รถหลายข้างหลายแน่
Förut så
บ่มีหมองจอดแล้วค่ะ ทุกคนพุ่นมันมีหมองจอด อีกหม่องหนึ่งหม่องใหญ่ๆกว้างๆจอดได้เป็นหลายร้อยคันนะคะตรงนี้มันก็จะ นี่แน่เบิ่งค่ะต่อคิวกัน เนี่ยโชคดีข่อยกับพ่อใหญ่พากันมาแต่เช้าค่ะ
We good we come early.
Yeah, very good that we come early. No people. Now very much people than uh, jättejobbigt.
Här är en kaktus. Eller? Eh,
Yeah, we can อันนี้ maybe we can uh, ta dem.
I don't know.
Yeah, ทิตา
Ja, men
ทุกคน
you cannot eat. It's not.
มากัน มาอีหยังกะ นี่แหม่นี่แหม่ไปบอกพ่อใหญ่เก็บเอา เก็บบ่ทุกคนมันเพิ่นขายอันข้อกาเพิ่นขาย อันนี้นะคะ หน้าบ้าน อืมน่ารักนี่หมองนี่นะคะ ทุกคนที่ถ้าข่อยมาจอดในรถบ่หลายหมองนี้เขาบ่ให้จอดนี่เขาเลยบอกให้ไปจอดหมองที่เอ่อใหญ่ๆกว้างๆบ่ให้จอดตอนมันเต็ม <laughs> ทุกคนมันเต็มละเพิ่นน่ะเบิ่งก็ทุกคนเบิ่งป๊าดหม้องนี้มันเต็มแล้วเนี่ยเพิ่นน่ะ
Very much people today.
ค่ะทุกคนโชคดีมาแต่เช้านะคะ แต่มื้อนี้ก็ได้เบิ่งหลายอย่างแต่ว่า อ่าบ่ทันได้ซื้ออหย่างเลยค่ะ จะไปซื้อหม้องอื่นที่ที่ราคาถูกกว่านี้อยู่นี่นะราคาแพงกว่านะคะ
See? Den startar.
<laughs> Jättebra.
I think maybe three minutes.
นะคะ เดี๋ยวค่อยชาร์จแบตก่อนนะคะ ทุกคนโทรศัพท์ค่อยแบตเบิด <laughs>
Ledare Hassan Nasrallah.
คนนะคะทุกคนรถเต็มเบิดเลย
I don't want to stay here longer because then we fastna.
Ja, precis.
He say the man in a cafe.
Ja.
He say he, um, yesterday he have to help very much people.
Aha, de
Ja, they fastna.
fastna. โอ เค
See, samma här. See.
เมื่อวานนี้ฝนตกแล้วรถติดหลายนะคะมื้อนี้มีแดดก็คงจะดีกว่าเมื่อวานนี้
Very crazy.
Yeah, our car very low.
Nej, tung.
ทุ่งโอเค <laughs> อ๋อ vänta. โอเค now we fix อะ
Ja.
ไปค่ะทุกคนเฮาไปต่อนะคะ
Maybe this side is better.